ฮัลโหล everyone ท my ุกวันวันฉันจะพูดเกี่ยวกับตัวฉันเองชื่อฉันคือบาลอนเคอร์ซินเนอร์คุณสามารถเรียกฉันว่าเอมนาฉันเอ็กเนเซอร์ฉันเข้าเรียนที่โรงเรียนมัธยมวิทยาสคูฉันเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนี้นิติพัฒน์มงคลทศฉันชื่อจริยาจุฬาดีศรีฉันอาศัยอยู่ในด่านมงคลทศนิติพัฒน์มงคลทศที่พ่อเป็นแพทย์ชื่อพี่พลมงคลทศ My father is a farmer and my mother is a farmer. Moreover, I like to draw a picture in my free time. So, my favorite sport is swimming and my favorite food is pizza. My best friends are Sakai and Pupa. When I grow up, I want to be a doctor. Thank you.